มากระดุกกระดิกกระดิกกระดุกดุกดุกปล่อยใจให้มีความสุข หัวใจกระดุกกระดิกแต่ชีสมองสักหน่อยโอ้โหมันสนุกดี ตอนนี้เรากลายมาเป็นกระต่ายตื่นรู้
มีนา-ฟ้าใส น้องกระต่ายตื่นตูน ตอนหนูหนามใจเย็นๆ จับไม่ได้หรอก ฟ้าใส
จับให้ได้นะจับให้ได้
ฟ้าใสฟ้าใส
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
เฮ้ย
ขอโทษนะใจดี
ไม่เป็นไรหนูหนามเมียว
เฮ้ยวิ่งเร็วจังเลย ฮะมีนาเสร็จเราแน่เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้โอ้ย
หนูหนามใจเย็นๆ
ทุกคนหนูหนามขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไรหนูหนาม
เพื่อนๆ มีนาว่าเราเปลี่ยนมาเล่นซ่อนหากันดีกว่าไหม
ดีจ้ะใครจะเป็นคนแรกล่ะ
ทุกคนไปหาที่ซ่อนกันเลย มีนาจะเป็นคนหาคนแรกเอง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาแล้วนะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหน เจอแล้วเจอแล้วแว่นก็ แอบอยู่ที่ไหนกันนะ ฮ่าฟ้าใส จ๊ะเอ๋ใจดี <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหนนะ อยู่ไหนทุกคนอยู่ไหนที่เหลืออยู่ไหนนะ <laughs> เอ๊ะอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ ทางนั้นหรือเปล่าหรือว่าทางนี้
ไม่
จีไดใจดี หนูหนามขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเพราะหนูหนามก็ไม่ได้ตั้งใจนี่นา
หนูหนามน่าจะฝึกควบคุมอารมณ์นะจ๊ะ
ทำยังไงบอกหนูหนามหน่อย
หนูหนามจะต้องใจเย็นๆและลองทำตามที่ฟ้าใสบอกนะ พูดตามฟ้าใสนะ หนูหนามใจเย็นๆ
หนูหนามใจเย็นๆ
หายใจเข้าลึก
ๆหายใจเข้าลึก
ๆแล้วค่อยๆหายใจออก
แล้วค่อยๆหายใจออก
แล้วถามตัวเองว่าหายหรือยังจ๊ะ
ฮะฮะ หายแล้ว
ดีมากเลย หนูหนาม พยายามเข้านะ
เพื่อนๆ มาช่วยหนูหนามฝึกการควบคุมอารมณ์พร้อมๆกันนะ เพื่อนๆพูดตามฟ้าใสนะ หนูหนามใจเย็นๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆหายใจออก เพื่อนๆเก่งมากเลยจ้ะ ทีนี้เรามาลองปฏิบัติพร้อมกันทั้งหมดเลย หายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆหายใจออก หายหรือยังจ๊ะ เก่งมากเลยจ้ะ เรามาลองฝึกหนูหนามกันนะ ไปเริ่มกันเลย
เฮ้ยชะอะโอ๊ย ฮะ ฮะ ฮะ
เพื่อนๆ ช่วยหนูหนามหน่อย
ฮะ ฮะ ฮะ
หนูหนามและเพื่อนๆ ทุกคนเก่งมากๆเลย
หนูหนามเก่งจังเลยนะ ควบคุมอารมณ์ได้แล้ว ไม่ตื่นเต้น ไม่โมโหง่ายๆ
โอ๊ยเจ็บ หนูหนาม
หนูหนาม
ฮะ ฮะ หนูหนามควบคุมอารมณ์ได้แล้ว เย
เก่งจังเล้ ย